จำได้ไหม
วันนี้เราจะมาสอนฟาร์มกัน
เออพรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้
ว่า
ว่า
เฟรมกล่องเกิดโลกไหนอะ
อยู่ด่านไหน
โอ้ยใครก็ได้เจอเราได้ไหม
พี่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
อืมเราอยู่ อันนี้เราอยู่โลกสามแล้ว กล่องเกิดโลกไหนอะ
น่ะเราอยู่ที่ตีกล่องแล้วไหม
เห็นเห็นเห็น
นี่ไงบี
พี่
บีเราไปด่าน
ได้แล้วนะ
ได้แล้วนะไปด่าน
ไม่ด่าน
ทำไม
โอเคโอเค
ก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องถามพี่เอามันเป็น
เอา มันเป็นเซิร์ฟ
ไอ้เลิฟบีที่เพื่อนเล่นได้อย่างเดียว
แล้วจอยไม่ได้อ่ะ
พี่ไป
บีไป
กล่องใหญ่ยัง
ใหญ่ยัง
ตีกล่องใหญ่นี่ไหน อ๋อ ตีกล่องใหญ่ ที่มันเป็นด่านสุดท้ายใช่ไหม
เออ
ยังไม่ได้เลย
โอ้
บอกบอกแล้วมันคือว่ามันจอยเซิร์ฟไม่ได้
เอา
เอาบีบี
พี่บอกต่อเลย
ต่อเลย
อ่า ให้เจเจแปนใช้ใช้คอม คอม คอมหรืออันนั้น ใช้คอมหรือ
โทรศัพท์
โทรศัพท์
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
เออเจแปนใช้คอมหรือโทรศัพท์
เออ
ไอแพด